การเข้าหาคนอื่นแล้วก็ทำความรู้จักผู้คน จะทำให้คุณมีโอกาสมากกว่าคนอื่นๆ แต่สิ่งแรกที่คุณจะต้องเรียนรู้ก่อนก็คือทำยังไงคุณจะเข้าหาแล้วก็ทำความรู้จักคนอื่นได้อย่างมั่นใจ ต้องยอมรับเลยครับว่าความกลัวเนี่ยจะทำให้คุณพลาดโอกาสที่น่าเสียดายในการพูดแล้วก็ฟังไป จริงๆแล้วเนี่ยการเข้าหาและทำความรู้จักคนอื่นก็ไม่ใช่เรื่องน่ากลัวอย่างที่คิด คุณจะได้เรียนรู้ว่า แม้ว่าคุณจะต้องเข้าหาใครบางคนที่เฉยชา หรือเขาอาจจะไม่อยากคุยกับเรา คุณก็สามารถได้รับความสนใจจากเขา แล้วก็จบด้วยการทำให้เขาประทับใจได้ ถ้าคุณอยากสร้างความประทับใจครั้งแรกให้กับใครบางคน คุณจะต้องทำอะไรที่พิเศษกว่า แค่การเป็นตัวของตัวเองเท่านั้น จงอย่าทำให้ใครบางคนรู้สึกว่าคุณต้องการพูดคุยกับเขาจริงจัง แล้วก็นานเกินไป จงทำตัวเป็นคนสำคัญซะบ้าง ถ้าเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนสำคัญ คือไม่มีเวลามากนักที่จะทักทายใคร หรือคุยกับใครนานๆ การทักทายของคุณจะสำคัญสำหรับพวกเขามาก เขาจะรู้สึกพิเศษที่คุณเข้ามาทักทาย และอยากจะรู้ว่าคุณจะมีเรื่องอะไรนะ ที่อยากจะคุยหรือถามพวกเขา แต่ถ้าเกิดว่าเขารู้สึกว่าคุณไม่สำคัญ เช่น คุณนั่งลงข้างๆเขา เหมือนคนไม่มีอะไรทำ และพยายามจะพูดคุยกับเขา ยิ่งไร้สาระแล้วก็ เขาเนี่ยกับคุณเนี่ยต่างคนต่างไม่ใช่สเปคของกันและกัน เขาจะคิดว่า เอ๊ะ คนนี้จะต้องการอะไรกันเนี่ย จะคุยนานกับเราไหม แล้วเมื่อไหร่จะไปสักที สุดท้ายเนี่ย เขาอาจจะแสดงท่าทีกับคุณว่า ขอตัวค่ะ ฉันรีบไป ขอตัวครับ ผมรีบ ดังนั้นนะครับ ในการเข้าหาคนที่เพิ่งเคยเจอกันครั้งแรก ไม่ว่าคุณจะมั่นใจตัวเองสักแค่ไหนก็ตาม คุณจะต้องทำให้เขารู้สึก3อย่างนี้ครับ ข้อ1 คุณเป็นคนสำคัญ นั่นก็คือคุณไม่ได้ทักทายหรือคุยกับใครง่ายๆเช่นเดียวกัน ข้อ2 คุณมีเวลาน้อยมากครับ ไม่กี่นาที เพราะฉะนั้นคุณจะคุยไม่นานแล้วก็เขาจะรู้สึกผ่อนคลายมาก เพราะว่าเพิ่งรู้จักกัน ข้อ3 คุณแค่ทักทาย คุณไม่ได้ต้องการอะไร ถ้าเขาอยากหรือไม่อยากทำความรู้จักคุณต่อ เขาก็จะแสดงออกมาเอง นี่ไม่ใช่แค่เคล็ดลับที่จะช่วยให้คุณไม่ถูกปฏิเสธนะครับ แต่จะช่วยให้ทุกคนที่เจอคุณครั้งแรก เขาอยากคุยกับคุณ แม้ว่าคุณจะเป็นฝ่ายเข้าไปหาเขาก็ตาม จงจำไว้ว่าคุณคือคนสำคัญ และก็จงทำให้คนอื่นเขารู้สึกเช่นนั้นเช่นเดียวกันครับ และเวลาที่เราเจอใครและเข้าไปทำความรู้จักใครครั้งแรก บทสนทนานั้นจะต้องเป็นของเขาไม่ใช่ของเรา ไม่ได้หมายความว่าเขาต้องพูดอยู่ฝ่ายเดียวนะครับ และเราพูดไม่ได้เลย แต่หมายถึงว่าบทสนทนานั้นจะต้องเป็นไปเพื่อเขา คือคุณจะสนทนากับเขาเพื่อให้เขามีความสุข ไม่ใช่ให้คุณมีความสุข เพื่อที่คุณจะสร้างความประทับใจแรกให้กับเขา คุณจะต้องเข้าใจจุดประสงค์ว่า คุณเข้าไปหาเขาเพื่ออะไร เพื่อทำให้เขาชอบคุณก่อน ไม่ว่าจะด้วยเป้าหมายอะไรก็ตาม ดังนั้นจงทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขาประทับใจด้วยการสนทนาที่ถูกใจเขาที่สุด ไม่ใช่พูดในสิ่งที่คุณอยากพูด ดังนั้นจงเปิดบทสนทนาด้วยเรื่องที่เขาอยากคุย ไม่ใช่เรื่องที่คุณอยากคุย และจำเคล็ดลับไว้ว่า การเปิดบทสนทนากับผู้อื่น คุณจะต้องเริ่มต้นด้วยการทักทายที่ดูดีซะก่อน ถ้าตอนที่คุยกันแล้วเขาสนใจคุยเรื่องของคุณบ้าง เขาจะถามคุณต่อไปเอง คุณก็แค่คุยกับเขา และสุดท้ายคุณก็เล่าเรื่องที่น่าสนใจ ให้สอดคล้องกับเรื่องที่เขาสนใจ และสิ่งต่อมาที่จะทำให้เขาสนใจคุณก็คือ คุณชื่นชมพวกเขา เพื่อทำให้เขารู้สึกดี แล้วก็จดจำคุณได้นั่นเองครับ และนี่เป็นวิธีการแก้สถานการณ์ ถ้าเกิดว่าเขามีทีท่าไม่สนใจคุณ การที่เราจะเข้าหาผู้อื่นให้ประสบความสำเร็จ คือการทำให้เขาคุยกับคุณให้ได้ และทำให้เขาชอบคุณ เพราะฉะนั้น เวลาที่คุณไปเจอคนแบบนี้ ความมั่นใจคือสิ่งที่สำคัญที่สุดครับ จงเดินเข้าไปหาคนที่คุณสนใจ หรืออยากจะทำความรู้จัก แล้วคุณก็ผ่อนคลายตัวเองซะ แล้วเริ่มต้นด้วยความมั่นใจ และหลังจากนั้นไม่ว่าอีกฝ่ายจะมีท่าทีตอบสนองยังไง ให้จำไว้ว่าคุณยังต้องมั่นใจในตัวเองต่อไป อย่าคิดเอาเองว่าตัวคุณไม่ดีพอหรือไม่น่าสนใจ บางทีคุณอาจจะไม่รู้ว่าจังหวะไหนที่คุณควรจะพูด จังหวะไหนที่คุณควรจะฟัง บางคนเขาอาจกำลังยุ่ง บางคนเขาอาจกำลังรีบก็ได้ ถ้าคุณเข้าหาคนที่อยากทำความรู้จักแล้ว เขาแสดงท่าทางปฏิเสธคุณมา อย่าพยายามหาเรื่องคุยต่อเพื่อทำให้เขาประทับใจ แต่จงทำให้เขาประทับใจด้วยความมั่นใจในตัวของคุณ และการเดินจากเขาไปอย่างไม่เสียเวลาเช่นเดียวกัน แต่อย่างที่บอก อย่าไปตัดโอกาสในการสร้างสายสัมพันธ์ จงทิ้งนามบัตรไว้เสมอ สิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องไม่ลืมก็คือ แม้ว่าคุณจะเป็นคนที่เก่ง แล้วก็ดูดีที่สุดในโลก แต่คุณก็ยังสามารถถูกปฏิเสธได้ วิธีการแก้สถานการณ์เมื่อคนที่คุณอยากทำความรู้จักเขาไม่สนใจคุณก็คือ คุณจะต้องทำตัวเองให้ดูดีที่สุด โดยไม่เสียความมั่นใจ จงเว้นระยะห่างทำให้เขารู้สึกกับคุณแตกต่างจากที่เขารู้สึกกับคุณในตอนแรก ตอนที่คุณเข้าไปหาพวกเขา มันไม่ใช่ยิ่งรบเร้าและทำให้เขาอึดอัด เป้าหมายสำคัญที่สุดของเราก็คือ การทำความรู้จักผู้คนเพื่อสร้างความประทับใจ แล้วก็สร้างสายสัมพันธ์ซะ สิ่งที่คุณจะต้องเรียนรู้ก็คือ การสนทนากับคนอื่นเพื่อให้เขารู้สึกดี ไม่ใช่สนทนากับคนอื่นเพื่อให้เรารู้สึกดี และนั่นไม่ได้หมายถึงว่า การที่เราจะต้องเสแสร้งคุยกับใครเพื่อเอาใจ แต่หมายถึงว่าเราจะต้องรู้จักเป็นคู่สนทนาที่ยอดเยี่ยม เข้าใจคนอื่นอย่างลึกซึ้ง พวกเขาต้องการอะไร พวกเขาต้องการพูดอะไร พวกเขาต้องการเล่าอะไร พวกเขาไม่ต้องการรู้อะไร เป็นต้น สิ่งที่พลาดที่สุดเวลาที่คุณสนทนากับคนอื่นก็คือการพูดมากไป คุณจะต้องท่องไว้เลยว่า อย่าพูดมากไป อย่าพูดมากไป ให้ฟังให้มาก ให้ฟังให้มาก การพูดมากไปจะทำลายอะไรบ้าง ทำลายความเป็นมืออาชีพของคุณ ทำลายความประทับใจครั้งแรก ทำลายความสนใจของคู่สนทนา จงเป็นคนพูดเก่ง เพราะว่าจะทำให้ผู้คนประทับใจ แต่อย่าเป็นคนพูดมาก เพราะว่าจะทำลายความประทับใจซะมากกว่า นอกจากคุณจะไม่ทำให้คนอื่นชอบคุณแล้ว ยังยากที่คุณจะบรรลุเป้าหมายด้วย เพราะว่าคนอื่นเขาก็จะไม่ฟังในสิ่งที่คุณพูด ถ้าเขารู้สึกเบื่อแล้วก็รำคาญ ยิ่งคุณพูดน้อยเท่าไหร่ สิ่งที่คุณพูดยิ่งดูสำคัญมากเท่านั้น สิ่งที่คุณจะต้องจำเวลาที่คุณพูดกับคนอื่นก็คือ โลกนี้ไม่ได้มีแต่เรื่องของฉัน เคยเป็นไหมครับ ที่บทสนทนาของคุณมีแต่คำว่า เออ ฉันก็เป็นอย่างนั้น ฉันก็คิดอย่างนี้ ฉันก็ชอบนั่น ฉันไม่ชอบนี่ เคยเป็นไหมครับ ที่บทสนทนาเนี่ยไม่ราบรื่น เพราะว่าคุณมัวแต่บอกว่าโลกนี้มีแต่ฉัน ฉัน ฉัน ถ้าคุณอยากสร้างความประทับใจและสายสัมพันธ์ที่ดี อย่าเอาแต่พูดเรื่องของตัวเอง ไม่มีใครชอบหรอกครับ ที่จะต้องเสียเวลานั่งฟังคุณพูดเรื่องตัวเอง ในโลกความเป็นจริง ไม่มีใครต้องการฟังเรื่องคนอื่น เพราะฉะนั้นทุกคนต้องการให้มีคนฟังเรื่องของตัวเองทั้งนั้น จงฟังคนอื่นให้มาก สิ่งที่มืออาชีพการพูดเขาทำกันก็คือ คุณจะต้องคำนึงถึงความรู้สึก แล้วก็ผลประโยชน์ของคู่สนทนาเสมอ ไม่ว่าคุณจะสนทนากับใคร จำไว้ว่าไม่ว่าคุณจะพูดมากหรือพูดน้อย ไม่สำคัญว่าคุณพูดเรื่องตัวเองมากกว่าหรือเปล่า เพราะนั่นบ่งบอกว่าความใจแคบของคุณ ความใจกว้างของคุณมันมากแค่ไหน พูดได้ว่านิสัยในการสนทนาก็บ่งบอกนิสัยของคุณนั่นแหละ การจับสัญญาณจากคู่สนทนาจะเริ่มช่วยให้คุณเข้าใจว่าอีกฝ่ายเขารู้สึกยังไง เพราะฉะนั้นหนึ่งในสัญญาณที่คุณจะได้เห็นบ่อยๆ ก็คือ ถ้าคุณเริ่มพูดมากไป และพูดอยู่ฝ่ายเดียว จะทำให้อีกฝ่ายต้องอดทนฟัง จนเขารู้สึกเบื่อ อึดอัด รำคาญ หรือไม่ชอบคุณ และอาจจะแสดงสัญญาณดังนี้ ไม่ตั้งใจฟังและหมดความสนใจ ตอบโต้สั้นๆ ไม่มีคำถาม ไม่มีความคิดเห็น ภาษากายยอดแย่จะออกมา เช่น สายตาวอกแวก ดูนาฬิกา สายตาเนี่ยเป็นตัวชัดเจนเลยครับ ให้สังเกตดีๆ หรืออาจจะมีการพูดขัดจังหวะเป็นต้น จงฝึกหยุดพูดและฟังให้มาก เพื่อให้อีกฝ่ายได้มีโอกาสพูดซะบ้าง เราทุกคนล้วนมีสัญญาณที่บอกอยู่บนใบหน้าว่า จงทำให้ฉันรู้สึกเป็นคนสำคัญ เพราะว่าเราทุกคนเนี่ยต้องการสิ่งนี้อยู่ลึกๆ เราทุกคนต้องการเป็นคนสำคัญ คนฉลาดที่ชอบทำให้คนอื่นรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนสำคัญ จะประสบความสำเร็จกว่าคนที่มีแต่อีโก้ ซึ่งชอบทำให้ตัวเองสำคัญ แล้วทำยังไงเขาจะเป็นคนสำคัญ อันดับแรก จดจำชื่อเขาให้ได้ซะก่อน ถ้าคุณลืมชื่อคู่สนทนา หรือสะกดชื่อเขาผิด นั่นบ่งบอกว่าเขาไม่ได้สำคัญ ต้องระวังจุดนี้ให้ดีนะครับ หรือคุณอาจจะพูดย้ำคำหรือประโยชน์ที่เขาเพิ่งพูด เพื่อทำให้เขาสนใจคุณ เช่น คุณทำงานอะไรครับ อ๋อ ผมเป็นนักเขียนครับ คุณเป็นนักเขียนเหรอ เนี่ยครับ ตอนที่เรากำลังพูดย้ำความรู้สึกพิเศษกับตัวเขาว่าเขาเป็นนักเขียน เคล็ดลับต่อมาก็คือการพูดถึงสิ่งที่เขาพูดก่อนหน้านี้ คือตอนนี้ยังคุยกันอยู่นะครับ คู่สนทนาบางคนเนี่ยอาจจะพูดถึงสิ่งที่เขาสนใจอยู่ แล้วคุณกับเขาก็คุยกันต่อไป แต่บางครั้งเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณพูดในสิ่งที่เขาสนใจก่อนหน้านี้ ก็จะทำให้เขาอยากพูดต่อไปอีก นั่นเป็นสิ่งที่แสดงว่าคุณกำลังให้ความสำคัญกับตัวพวกเขา และจะทำให้เขาเข้าใจว่าเฮ้ยจำเรื่องนี้ได้ด้วยเหรอ นอกจากเขาจะเห็นว่าคุณตั้งใจฟังแล้ว คุณก็ยังสนใจในตัวพวกเขาจริงๆ เพราะฉะนั้นการพูดถึงสิ่งที่เขาเคยเล่ามาแล้วหรือสนใจมาแล้ว ก็จะทำให้คุณเนี่ยเป็นจุดสนใจของคู่สนทนาได้ การจะชนะใจคนย่อมมาจากการที่เราให้ความสำคัญกับเขา ไม่ใช่ให้ความสำคัญกับตัวเอง จงทำให้ทุกคนพูดเรื่องของตัวเอง เวลาที่เขาคุยกับคุณ และจงถามคำถามเพื่อทำให้เขารู้สึกว่าเรากำลังตั้งใจฟังแล้วก็สนใจเรื่องเขาจริงๆ เช่น เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม อันนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นเมื่อเราบอกว่าเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม มันเป็นการปล่อยให้เขาพูดเรื่องตัวเอง ถ้ามาทำให้เขามีความสุข คุณก็ปล่อยให้เขาพูดไปเลยครับ สรุปแล้วการสร้างคำถามที่ดีก็จะช่วยให้คู่สนทนามีความประทับใจในตัวคุณได้ และสิ่งที่จะทำให้คู่สนทนาเนี่ยเขาชอบคุณมากๆก็คือ การเป็นผู้พูดที่ชาญฉลาด คือถามคำถามเมื่อมีจังหวะ และพูดเมื่อมีจังหวะ และการเป็นผู้ฟังที่ดี ซึ่งจะขาดสิ่งหนึ่งสิ่งใดไม่ได้ครับ การเป็นผู้พูดที่ฉลาดก็คือ คุณสามารถพูดให้ตัวเองดูดี โดดเด่นได้ น่าเชื่อถือ พูดในสิ่งที่คนอื่นชอบ และสิ่งสำคัญคือ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้ฉลาดแล้ว แต่คุณไม่เป็นผู้ฟังที่ดี การชนะใจคนก็ได้แค่ครึ่งทางครับ เพราะฉะนั้นความสามารถในการฟัง ถือเป็นความสามารถขั้นสูงเลยทีเดียว ของคนที่อยากจะพูดให้เก่ง แต่สุดท้ายก็ต้องฟังให้เก่งด้วยนะครับ ในการฟังผู้พูดคุณจะต้องฝึกที่จะควบคุมอารมณ์ตัวเองให้มากที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้ เพราะว่าเราจะต้องเอาชนะตัวเองให้ได้ สุดท้ายแล้วเนี่ย การสร้างความประทับใจครั้งแรกก็อยู่ที่ว่าคุณเนี่ยควบคุมสถานะคุณได้ดีแค่ไหน และสิ่งสำคัญอย่าพูดแทรกหรือขัดจังหวะในขณะที่เขากำลังพูด คุณอาจจะต้องคิดว่าฉันจะต้องพูดแทรกทันที เพราะว่ามันไม่ใช่นะ เพราะว่าสิ่งที่คุณกำลังพูดนั้นสำคัญ แต่จริงๆแล้วมันก็คือการขัดจังหวะ รอให้เขาพูดจบก่อน แล้วคุณค่อยพูดเป็นต้น ต่อมาครับ อย่าพูดขัดแย้งไปในเชิงตรงกันข้าม คุณก็แค่ฟังเขาพยักหน้าแล้วก็ยิ้ม แสดงว่าคุณรับรู้แล้วก็เข้าใจในสิ่งที่เขาพูด และอย่าพูดตัดบทหรือเปลี่ยนเรื่องทันที เพราะบางครั้งเนี่ยใครบางคนกำลังโฟกัสเรื่องที่หนึ่งแต่คุณพาไปเรื่องที่สองแบบนี้จะพูดไม่เข้าใจกันนะครับ และวิธีการที่จะทำให้คุณเนี่ยเป็นที่ประทับใจของคู่สนทนาก็คือ อาจจะใช้ภาษากายและการมีอารมณ์ร่วม รับฟังในขณะที่เขากำลังพูด คือแสดงท่าทางนะครับไม่อยู่นิ่งจนเกินไป หรืออาจจะมีคำโต้ตอบสั้นๆ เช่นอ่าฮะ อืม โอ้ โอเค ค่ะ เป็นต้น ถึงแม้ว่าการเป็นผู้ฟังที่ดีจะทำให้คนอื่นเขาประทับใจในตัวคุณ แต่ว่าถ้าคุณเงียบเกินไปโดยไม่มีการโต้ตอบแบบนี้ก็ไม่โอเคนะครับ คุณอาจจะมีความคิดเห็นสั้นๆ หัวเราะบ้าง หรือทำให้คู่สนทนารู้สึกว่า เขากำลังทำให้คุณมีความสุขกำลังทำให้คุณหัวเราะ อย่าตั้งใจฟังจนขนาดที่ว่าคุณเงียบจนเกินไป จนไม่มีการโต้ตอบ จงถามคำถามเพื่อขับเคลื่อนบทสนทนาซะบ้าง ในการสนทนาอย่าพยายามเอาชนะใครด้วยอีโก้ จงฝึกฟังคนอื่นอย่างไม่ตัดสินซะบ้าง การยอมรับแล้วก็เข้าใจความแตกต่างในความคิด มุมมองของคนอื่นบ้าง จะทำให้คุณได้พบเจอผู้คนแล้วก็เข้าใจพวกเขามาก อาวุธหนึ่งที่จะทำให้คุณสำเร็จได้ก็คือ ฝึกฟังคนอื่นอย่างไม่ตัดสิน เราไม่รู้หรอกว่าคู่สนทนาเนี่ยเขาเจอเรื่องเลวร้ายอะไรมาบ้าง เราไม่จำเป็นต้องตัดสินใคร หรือแค่ว่าใครจะเป็นอย่างไรหรือคิดยังไง เราแค่สร้างสายสัมพันธ์ก็พอแล้ว จงมี character ของคนที่อยากรู้อยากเห็น หรือว่าชอบที่จะฟังคนอื่น ชอบฟังความคิดเห็นของคนอื่น จงเป็นคนที่ชอบถามคำถาม เปิดใจกว้าง และไม่ตัดสินใคร ที่สำคัญอย่าเอาชนะความต้องการโดยพิสูจน์ว่าคุณถูกและคนอื่นผิด ในการสนทนาเนี่ยไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ว่าใครผิดหรือถูก ไม่มีอะไรรู้สึกดีหรอก เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยการที่เราพูดก็เพราะว่าเราอยากสร้างสายสัมพันธ์ที่ดีไม่ใช่หรอครับ ในการสนทนาถ้าเราเห็นว่าใครอวดฉลาด แสดงว่าคนคนนั้นไม่ฉลาด ถ้าเราเห็นใครแกล้งโง่ เรามักจะคิดว่าคนคนนั้นฉลาด เพราะว่าคนโง่ไม่มีทางแกล้งโง่ หรือทำสิ่งที่ฉลาดแบบนั้นได้ ถ้าคุณอยากให้คนอื่นมองว่าคุณฉลาด แถมยังชนะใจคน คุณต้องเรียนรู้ว่าการพูดของคนอวดฉลาดเป็นยังไง และคุณจะไม่ทำเช่นนั้น ที่สำคัญกว่านั้น คุณจะต้องเรียนรู้วิธีแกล้งโง่ เพื่อเอาไว้ใช้ในทุกสถานการณ์ ที่คุณต้องการสร้างความประทับใจให้กับผู้คน คนโง่ชอบเล่าทุกเรื่องที่เขารู้ คนฉลาดจะไม่เล่าทุกเรื่องที่เขารู้ คนโง่จะชอบจับผิดและแก้ไขคนอื่น คนฉลาดจะมองข้ามและไม่พูดให้คนอื่นเสียหน้า คนโง่จะชอบบอกว่าฉันรู้ทุกสิ่ง คนฉลาดเขาจะยอมรับสิ่งที่เขาไม่รู้จริงๆ เราไม่จำเป็นต้องรู้ทุกสิ่ง บางครั้งการแกล้งโง่และบอกว่าไม่รู้ ก็คือสิ่งที่ฉลาดที่สุดแล้ว คนโง่ไม่มีทางยอมรับว่าเขาไม่รู้ในสิ่งที่เขาไม่รู้ ด้วยความที่เขามีอีโก้ เขากลัวรู้สึกเสียหน้า และยอมไม่ได้ที่คนอื่นจะฉลาดกว่าพวกเขา ดังนั้นเขาจะพยายามพูดอะไรก็ได้ที่เหมือนว่าเขารู้เขาดูดี ส่วนคนฉลาดจะยอมรับว่าเขาไม่รู้ในบางเรื่องที่เขาไม่รู้ หรือบางครั้งเขาอาจจะแกล้งโง่ เพื่อให้คนอื่นรู้สึกฉลาดก็ได้ ทุกคนอยากรู้สึกฉลาด แต่ไม่มีใครอยากรู้สึกโง่ ในการสนทนาบางครั้งคุณอาจจะมีสิ่งที่คุณไม่เห็นด้วยจำไว้ว่าทุกคนไม่จำเป็นต้องเห็นด้วยหรือเข้าใจความคิดของคุณ และคุณก็ไม่จำเป็นต้องเห็นด้วยหรือเข้าใจความคิดของทุกคนเช่นเดียวกัน จงพยายามหยุดตัวเองที่จะตัดสินคนอื่นว่าทำไมเขาถึงคิดเช่นนั้น เขารู้อะไรบ้าง เขาช่างโง่เขลาจริงๆ หรืออะไรก็ตามที่คุณเคยคิดทุกครั้ง เวลาคนอื่นเขาพูดสิ่งที่คุณไม่เห็นด้วย และทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเองถูกและเขาผิด เพราะว่าเราทุกคนมีสิทธิ์และก็มุมมองแตกต่างกันไป สิ่งที่อยู่ในหัวคุณเนี่ยอาจจะไม่จริงเสมอไปก็ได้ แม้ว่าคุณจะยังมีจุดยืนของตัวเองในการที่จะคิดยังไงหรือเชื่ออะไรก็ได้ แต่คุณก็เลือกที่จะไม่ตัดสินคนอื่น เพราะว่านั่นคือสิ่งที่ทำให้คุณเนี่ยเปิดใจกว้าง แล้วก็ดึงดูดความสัมพันธ์ รวมทั้งโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตคุณมากกว่า ในการสนทนาจงรู้ว่าเมื่อไหร่ที่คุณควรหยุดโน้มน้าวใจใครบางคน และบางครั้งคุณก็ไม่จำเป็นต้องโน้มน้าวใครบางคนด้วยซ้ำ การปล่อยให้เขาคิด เชื่อและทำอย่างที่พวกเขาต้องการ อาจจะดีกับความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามากที่สุดก็ได้ จงหยุดเถียง จงยิ้ม และจงฟังอย่างผ่อนคลาย จงใช้ความอดทนอีกนิดที่จะฟัง แม้ว่าเขาจะพูดสิ่งที่คุณไม่เห็นด้วย จงเงียบแล้วก็ฟัง ลองฟังเหตุผลว่าเขาคิดยังไง คุณอาจจะเข้าใจมุมมองเขามากขึ้น แล้วก็รู้สึกว่ามันก็ถูกในมุมของเขา มันแค่ไม่ใช่มุมของคุณ อย่างไรก็ตาม การเปิดใจฟังในสิ่งที่คุณไม่เห็นด้วยในทีแรก อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเป็นมืออาชีพมากขึ้น และในการสนทนาเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเขาไม่เห็นด้วย หรือว่าเขาไม่ชอบสิ่งที่เราพูด อันดับแรกเขาจะไม่ค่อยตอบโต้ การไม่ตอบสนองคือการตอบสนองอย่างหนึ่ง ซึ่งเรียกว่าการปฏิเสธนั่นเอง หรือเขาอาจจะใช้ภาษากาย เช่น ขมวดคิ้ว เบิกตา เบะปาก เอียงคอ กอดอก ยิ้มฝืนๆ เป็นต้น หรือว่าเขาอาจจะออกความคิดเห็นในเชิงปฏิเสธ เช่น ก็แล้วแต่เธอละกัน ก็ไม่รู้สิ ยักไหล่ หรือยิ่งกว่านั้น ฉันไม่คิดอย่างนั้นนะ ฉันคิดต่างจากคุณ เป็นต้น และนี่คือสิ่งสำคัญที่คุณจะต้องจำไว้ หัวใจของการชนะใจคนก็คือ การเข้าใจว่าทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์จะคิดอะไรก็ได้ เขาไม่ผิดที่ไม่เห็นด้วยกับคุณ คุณก็ไม่ผิดที่ไม่เห็นด้วยกับเขา มันก็แค่ความต่างแค่นั้นเอง จงหยุดพูดสิ่งที่เขาไม่ชอบและไม่เห็นด้วยซะ หรืออาจจะเปลี่ยนเรื่องให้มันจบๆไป จะได้ไม่ทำลายบรรยากาศมากขึ้นไปกว่านี้ หรือเราเนี่ยอาจจะลองเปลี่ยนโฟกัสให้เขาเล่าในเรื่องของเขาบ้าง แล้วเราก็แสดงความคิดเห็นในแง่บวก และเราก็ชื่นชมพวกเขา ก็จะเปลี่ยนบรรยากาศให้ดีขึ้นได้ จำไว้ว่าทุกคนสนใจแต่เรื่องของตัวเองมากกว่าจะรู้เรื่องคนอื่น เพราะฉะนั้นเราจะต้องเปลี่ยนเรื่องให้เขาคุยเรื่องตัวเองให้มาก ไม่มีใครไม่อยากรู้ว่าคนอื่นชื่นชมกับเรายังไง เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณเปลี่ยนเรื่องคุยแล้ว ให้คุณชื่นชมเขาด้วย หรือว่าอาจจะเป็นความคิดเห็นที่เขาเนี่ยอาจจะไม่เคยได้ยินจากคุณมาก่อน จงบอกเขาว่าเขาคือคนแรก แล้วต่อด้วยการพูดถึงสิ่งดีเกี่ยวกับตัวเขาหรือชมเขา การชมเหมือนไม่ชม มันทรงพลังยิ่งกว่าคำชมซะอีก วิธีที่จะรุกความรู้สึกของอีกฝ่ายได้เร็วที่สุด แม้ว่าจะเจอกันครั้งแรกก็คือ บอกเขาว่า เขาพิเศษแล้วก็แตกต่างจากคนอื่นตรงไหน เชื่อสิว่าไม่มีใครไม่รู้สึกตื่นเต้น หรือรู้สึกดีที่ได้ยินอะไรแบบนี้ และอีกหนึ่งเคล็ดลับก็คือการทำให้เขากับเรารู้สึกเหมือนกัน เช่น ฉันชอบปีนเขาเหมือนกับเธอ ฉันชอบกินส้มตำเหมือนกับเธอ เป็นต้น สรุปแล้วจงพูดในสิ่งที่ตัวเองคิด แต่ก็รับฟังว่าคนอื่นเขาคิดอย่างไร ไม่ตัดสินว่าใครถูกหรือผิด
บทเรียนสำคัญที่จะช่วยคุณยกระดับชีวิต ยกระดับธุรกิจไปสู่ชีวิตที่คุณต้องการ ด้วยศาสตร์ NLP จิตวิทยา Mindfulness ธุรกิจ และการตลาด Motivation Podcast Premium Club อัปเดตเนื้อหาใหม่ทุกๆเดือน สิทธิพิเศษเฉพาะคุณทั้งเนื้อหาพรีเมียม และส่วนลดทุกโปรแกรม พิเศษ สัมมนาสดพัฒนาตัวเองเฉพาะสมาชิกในพรีเมียมคลับเท่านั้น สนใจสมัครของช่องทางไหนไปสมัครกันได้เลย เพียงเดือนละ 80 บาทเท่านั้น สมัครได้ที่หน้าแรกหรือว่าไปที่ LINE @โอป้าอีสานได้เลย ขอบคุณมากครับ